กลับมาแล้วค่ะ
อ่ากลับมาแล้วครับครับเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมรายการของเราครับทางช่อง
ค่ะ กลับมาแล้ ว
MV5 ในขณะนี้
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณเราจะมาพูดคุยกันสรุปข่าวประจำวันให้ท่านได้ชมกันนะครับ
ค่ะแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรนะคะ
ได้รับทราบกัน
เอส เอ็ม เอส มาหาเราได้นะคะสี่หกสี่
ได้เลยครับ
สองสองศูนย์หนึ่ง ค่ะอันนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะคะ
อืม เออ ส่งมา
เรากำลังจะหาของขวัญเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยให้กับคุณผู้ชมนะคะถ้าคุณผู้ชม
อืม แน่นอน
เอส เอ็ม เอส มาหาเรานะคะ
อ่า
ห้าท่านแรกหรือสิบท่านแรกก็จะรับไปเลยค่ะค่ะ
เรามอบให้ รับไปเลยจะเป็นอะไรโดยเฉพาะตุ๊กตาที่สวยจากนางเอกสาวของเราคุณนวรัตน์นะ
เราจะมีมาอีกไม่ใช่เท่านี้นะคะอีกมากกว่านี้ค่ะ
อ่ามีมาอีกแล้วก็ของขวัญกิฟต์เซ็ตอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมอบให้ท่านผู้ชมเพื่อ
ค่ะ
ตอบแทนท่านที่ติดตามชมรายการของเรานะส่งให้ฟรีนะไม่ต้องเสียสตางค์อะไรเลย
ไม่ต้องเสียเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้
อ่ะละค่ะเรามาเข้าช่วงข่าวของพี่เลี้ยง
ครับช่วงต่อไปเป็นข่าวรั่วๆครับมันมีอะไรรั่วๆเยอะแยะเลยทีเดียวอ้าวนึกออกแล้วก่อนเข้าข่าวรั่วเมื่อกี้ผมนึกได้แล้วเพลงหนึ่งเพลงคุณเสกโลโซ
ค่ะ เพลงอะไรอ่ะ ชื่อเพลงอะไร
ป่านนี้จะเป็นอย่างไรกราบตรงตุกแม่
เออเออร้องได้มาร้องได้มา
ซบลงที่ตรงตักแม่ใน่อ้อมกอดของเธอ
กับแม
กวงแน่แท้อ้อมอกแม่
ที่ เกินใคร
สุขเกินใคร
แม่จ๋า
นี่ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม
ใช่
เนี่ยนะ แม่แม่แม่ใครอ่ะเออแม่ผมมาดิ
นี่ แต่ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยเพลงเขาทุกเพลงเพราะหมด
อ่า อ่าเพราะหมดทุกเพลงนะ
อ่าทุกเพลง
เออนั่นนะอ้าวไปเข้าสู่ในช่วง นี้ครับเป็นช่วงข่าวรั่วๆของเราช่วง
ค่ะ
ยำข่าวรั่ว ยำข่าวรั่วในช่วงนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับนกนะฮะเบิร์ดหรือว่านกนี่เองฮะเขาบอกนกเคลิ้มเป็นเคลิ้มแบบไหนครับเขาบอกเมื่อกลางปีที่ผ่านมามีการประกวดนกฮูกนะฮะของนกฮูกตาโตนี่แหละ
ค่ะ
สายพันธุ์ต่างๆจากทั่วโลกซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศ โปแลนด์ด้วยความน่ารักของพวกมันทำให้ราคาแพงถึงบางตัวราคาสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียวครับนกนี่ราคาเป็นล้านนะถึงแม้เราคนไทยจะบอกว่ามันไม่น่ารักนะแต่สำหรับต่างประเทศมันเป็นอะไรที่นิยมมากเลยทีเดียวซึ่งวันนี้เรามีคลิปความน่ารักและเคลิ้มของมันมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่านกฮูกเคลิ้มจะเป็นเช่นไรไปดูคลิปนกฮูกเคลิ้มครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ยมันเคลิ้มนะ
นี่
เอ
เห็นไหม
อ อ่าอ่ารูปรูปหัวอ่าอ่าเคลิ้ม
ดูหน้าตานกคูกหน้าเหมือนพี่โอเลี้ยงเลย
นี่เอ
อุ้ย
อ เออ อู้
ใครเอาพี่โอเลี้ยงไปไว้อย่างนั้นนะเออ
อู้ มันร้องยังไง เคลิ้มนี่เคลิ้มรูปหัวเคลิ้มนี่เขามาประกวดกันนะนกฮูกมีหลายแบบ
เออ นกฮูกนี่มีมีหลายพันธุ์มากเลยนะคะ
อ่ามีหลายพัน
มีหลายพันธุ์มีหลายแบบนะคะ
อ่า นี่นี่เฮ้ย
ต่างถิ่นต่างต่างประเทศต่างอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่อันนี้ตาเหลือง
นี่เห็นไหม ฮะ ครับ หลายสายพันธุ์เลย
หลายสายพันธุ์มากมายมหาศาลเฉพาะคนไทยนี่ก็หลายสายพันธุ์แล้วนะในเมืองไทยเนี่ย
อืม แต่คนไทยไม่ชอบเลี้ยงเพราะหันไปถ้าเกิดเป็นนกคุ้มมันมาเกาะบ้านใครเขาบอกจะมีสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นใช่ไหม
อ่าเขาบอกนก
ไอ้ยามเมื่อคืนน่ะ
นกคูกเอ่อ
หรือนกแสกนี่น่ะ
บ่งบอกถึงความ
ความตาย
ความตายนก
ไทยใช่ไหม
นกแสกถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยมีนกแสกมาร้องแถววนเวียนในในบ้านนะคะแสก
อ่า ในบ้านอ่ะ เออแสกแสก
แสกนี่เขาบอกห้ามไล่ห้ามทักห้ามอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันไปเลยอ่า
ปล่อยไว้เลย เออครับ
นกคูกอีกถ้าไปเกาะสังเกตไหมหนังผีคนไทยเรา
เออนกฮูกไปเกาะที่ไหนผีมาในหนังไทยเนี่ย่นะฮะ
อาฮู้
อ่า
ฮู้เกาะตามหลังคาเกาะตามหน้าต่างอะไรเงี้ยเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าน่ากลัวแล้วนะ
อ่า อันนี้เขาเปิดเพลงให้นกฮูกฟังฮะแล้วเขาก็ลูบมันมันก็เคลิ้ม
ผีกำลังมาเยือนอ่านี่หลับแล้วหลับแล้ว
เออหลับ
แต่ทำไมทำไมเขาช่างเอาคลิปนกคูกหน้าเหมือนพี่โอเลี้ยงเลยอ่ะ
ราคาเพลง โอ้ยเออดีที่มันจะได้ตัวเป็นล้านผมจะได้แค่ตัวเป็นล้าน
เออ
เออเพราะตัวเป็นหลายล้านเหมือนกันนะ
เออ
เออนกโอ้
ดูไปมันก็เหมือนลูกไก่นะ
นะ
เออเล็กๆน่ารักน่ารัก
เมืองนอกเขาชอบเลี้ยงแบบนี้ของบ้านเราไม่นิยมเลี้ยงนกฮูกมากเท่าไหร่
ใช่ เมืองนอกนี่อะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวเท่าไหร่ตะคงตะเข้นี่เขามาเลี้ยงหมด
อ่า เอาเลี้ยง
แต่เมืองไทยนี่เขาเขาไม่จะไม่นิยมคนไทยเราก็กลัว
ก็มีเมืองไทยก็มีแต่ว่าไม่เป็นที่นิยมแต่น้อย
คนไทยก็น้อยคนนะคะน้อยคนที่เลี้ยง
ที่ว่าตะเข้ไปนอนในบ้านนะมีอยู่แต่ว่าหาหาน้อยมาก
น้อยคนน้อยคนค่ะค่ะ
ครับอันนี้เป็นข่าวแบบคลิปรั่วๆนะฮะมาให้ท่านดูเกี่ยวกับเรื่องนกเคลิ้มมาได้ยินเพลงก็เคลิ้มมาแล้ว
ค่ะ เกิมและอาละค่ะเรามาดูช่วงในวันพรุ่งนี้นะคะ
ต่อไปครับพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะฮะ
ค่ะพฤหัสจับผมไม่ดี
วันที่พฤหัสบดีที่แปดนะฮะ
ค่ะ
พฤหัสบดี
แปดธันวาคมพรุ่งนี้
ครับ ดวงชะตาราศีคนเกิดวันพฤหัสสิเป็นยังไงฟังไว้เบิ่งไว้ครับไปเข้าสู่ในช่วงสิรานีฮะ
การงาน
พรุ่งนี้วันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสการงานเป็นยังไงครับ
ค่ะ เอาการงานเลยนะเขาบอกว่าจะมีอุปสรรคบางอย่าง
ครับผม อืม
หรือการโยกย้ายการเดินทางไกล
อืม
มีหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างมาก
อืม
แต่ก็จะสามารถทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในในที่สุดค่ะ
โอ้ดีถึง ถึงจะมีอุปสรรคแต่ก็ทำได้สำเร็จ
แน่นอน
ได้ดีด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ
อ่าสำหรับงานเงินดีไหม
การเงินหาได้มาก็ใช้มาก
อืม
แต่ก็ยังไม่เป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตนะคะเพราะเงินทองอยู่ในเกณฑ์ของความมั่นคง
ครับผม อืม
การทำงานกับคนที่ไม่รู้จักหรือคนที่ไม่สนิทจะทำให้ ได้รับเงินทอง
โอ้ถ้าคนงานคนที่ไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นกันยิ่งได้รับเงินเต็มๆ
นี่ ถูกต้อง
ถ้ารู้จักกันจะโดนว่าเออขอนะเพื่อนอะไรพวกนี้
อาจจะต้องไม่รู้จักนะโอเคเต็มเต็มรับเต็มใจถ้ารู้จักปุ๊บได้น้อย
<laughs> ต้องไม่รู้จัก โอเคใช่ไหม ถ้ารู้จักเหรอเดี๋ยวสมมติไปขอหน่อยช่วยกันราคาช่วย
อ่านั่นแหละค่ะช่วยเลยค่ะความรักเอาไหมเข้าความรัก
<laughs> ดีไหมฮะความรักเนี่ย
จะมีความตื่นเต้นหรือกังวลบางอย่างเนื่องจาก
เอา ว้าวว้าวว้าว
มีการนัดพบกันแบบไม่ทันตั้งใจตั้งตัว
เร็ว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 
ความรักในช่วงนี้ยังสับสนอยู่
ว้าว
ให้ดูใจกันไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะจ๊ะ
ว้าว ว้าวดูใจกันมาก่อนพอดีตายพอดีดูใจก็ตาย
ดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะ
ดีดี
อารากาศเด็กที่เกิดในวันนี้
เด็กที่เกิดวันนี้ดีไหมล่ะ
ลักษณะนิสัยเหมือนพ่อแม่นะ
อืม
เป็นคนอบอ้อมอารีนะคะแล้วก็มีน้ำใจในวัยทำงานมักจะได้งานชอบทำงานแบบเรียนรู้หลายๆสิ่ง
อืม อ่า
สิ่งใหม่ๆเสมอมีกิจการทำบ่อยๆ
ต้องเดินทาง
มักจะเจออุปสรรคในชีวิตนะคะเ,
อ่า
เกิดความผิดพลาดและความนำความผิดมาก็จะไม่เป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เลย
แต่คือนำความผิดมาปรับใช้ได้เลย
คือ ถูกต้องใช้ได้เลยค่ะนะคะในการดำเนินชีวิตเป็นคนขยันนะจริงใจแล้วก็มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์
อ่า จริงจังต่อชีวิตก็บอกว่ามันความผิดพลาดก็จริงแต่ว่าเขาจะนำความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนแล้วก็จะปรับตัวให้ขึ้นเออแสดงคนดี
ใช่แล้ว ค่ะ แน่นอน และจะมีชีวิตที่ราบรื่นสมบูรณ์ถูกต้องค่ะ
เป็นเด็กที่ดีอย่างเงี้ยเด็กเด็กที่เก่งนะเด็กที่เก่ง
ค่ะ
สิ่งที่เป็นมงคลสีที่
ค่ะสิ่งที่เป็นมงคลนะคะสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ
อ่า
เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าไว้นะคะแล้วก็รักษาศีลห้าให้ได้นะคะ
อืม ครับผม
ทำบุญเกี่ยวกับถวายที่ดิน
ให้วัดหรือก็ไปทำบุญที่วัดนั่นแหละครับ
อ่า ไม่ใช่ที่ดินเป็นแปลงเป็นไร่นะคะไม่ต้องที่ดินเนี่ยมีมีซื้อร้อยหนึ่งก็ได้สองร้อยก็ได้ของวัด
อ่า ได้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 ครับ
กระบ้งกระเบื้องอะไรที่ดินได้หมดเลยนะคะ
เออซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์นะ
ถูกต้องค่ะอัญมณีมงคลเอาไหมคะ
ครับ อ่ามีอะไรฮะ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้มงคลก็เพชรไทยวงคำเหลา
ไม่ต้อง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 
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เขาบอกว่าสีที่ควรนิยมนะคะคือคือสีของตัวเองในวันพรุ่งนี้คือเพทายสีฟ้า
เป็นอะไร อ๋อเพทายไม่ใช่เพชรไทยวงคำเหลานะเพทายเพชรเพชรไทยวงคำเหลามัม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ สีมงคลนะคะสีมงคลสีเขียวกับสีแดง
อ่า สีเขียวสีแดงเป็นสีมงคลนะใส่เสื้อสีเขียวสีแดงสีไหนก็ได้
ค่ะ สีคริสต์มาสเลยเลขมงคลเอาไหมคะ
เป็นมงคล เลขมงคลเลขอะไรครับ
แปด
อืม
หนึ่ง ห้า
อ้าวเลขหนึ่งเลขแปดเลขห้านะฮะเขาบอกฉะนั้นแล้วเด็กที่เกิดวันพฤหัสก็ดีเขาบอกวันพฤหัสแหละเป็นเทวดาผู้ชาย
อ่า ค่ะ ค่ะวันพฤหัสเป็นวันดีมากเพราะว่า
มาเกิดนะครับวันครู
พี่ก็เกิดวันพฤหัส
วันครูวันเดียวกัน
ใช่ค่ะเป็นวันครูเป็นคนจิตใจดีแต่ทำบุญคุณคนไม่ค่อยขึ้น
เออ เหมือนกัน ถูกต้องวันเดียวกัน
อ่าทำบุญคุณคนไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นหรอก
ชอบถูกเพื่อนหักหลังเสมอในวันพฤหัสนะคะแต่ว่าเป็นจริงคนจริงใจซินเซีย
ถูกต้องถูกต้องเลย แต่จริงใจ อืม
แล้วก็ซื่อสัตย์
เอ่อคิดสงสารคนด้วยซื่อสัตย์จริงใจกันทำงาน
อ่าขี้สงสารคนเพราะว่าเป็นวันครูวันวันครู
โกหกไม่เป็นกระล่อนไม่เป็นครับคนบนพฤหัสนะ
อ่า ก็เล่าไม่เป็นแต่อย่าบอกครั้งเดียวนะคะโกหกแหม
อ่าอ่า
แล้วค่ะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วในวันนี้นะคะ
หมดลงแล้ว อ่ะ
เราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเรารักคุณนะ
รักครับ
ก่อนนอนอย่าลืมนะคะปิดไฟใส่ก่อนเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้าเรานะคะ
อืม อ่า ครับผม
ตื่นมาให้ได้รับเงินหมื่นนะคะนอนหลับก็ฝันถึงเงินแสนก็แล้วกันนะคะ
อ่า อ่า กราบพระก่อนนอนจะได้นอนหลับฝันดีนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราครับวันนี้รายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วเราสองคนลาไปก่อนและพร้อมทั้งทีมงานด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีคั่ะ
บ
ขอจงยกโทษให้ำที่ผมเรียงพรางบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันทนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจา ไม่หวานกินใจ ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังและโยนทิ้งได้หรือเอาไปฉีกเผาไฟ อย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา